แกนบางใช่ไหมคะคาร์ดิแกนบางมีค่ะพี่วาสนาเป็นงานญี่ปุ่นก็จะเป็นน้ำหนัก100กิโลราคาเริ่มที่ 3,500 นะคะหรือว่างานเกาหลีก็มีราคาใกล้ๆกัน 3,900 นะคะหรือว่าถ้าชอบแบบสไตล์แฟชั่นจ๋าๆเลยสีสันสดใสก็งานจีน45กิโลมีตั้งแต่ 2,300 นะคะลูกค้าราคาอยู่ประมาณนี้ทัก inbox หาน้องแอดมินขอดูรีวิวได้เลยมีเยอะมากถ้าเป็นรุ่นบางถ้าเอาแบบว่างานญี่ปุ่น ลุ้นแบรนด์ได้ญี่ปุ่นเกาหลีได้เลยลูกค้านะคะมา1212แจ็คเก็ตกันหนาวรวมลูกค้า รวมเสื้อโค้ทรวมงานหนังรวมงาน fur รวมเบ็ดเตล็ดที่เป็นงานแจ็คเก็ต เสื้อคลุม ใส่กันหนาวอะลูกค้า มานะคะเดี๋ยวเดินผ่านก่อน เนี่ย ราคาเบาๆนะใครอยากได้งานกันหนาวเบาๆอ่ะพี่ คละหลายๆแบบมีแบรนด์ด้วยมีวินเทจมีอะไรรุ่นเนี้ยเขาจะไปลุ้นวินเทจพี่นี่ เนี่ยไออย่างเงี้ยแม่ วิค่ะเป็น feel army
ใช่ครับ
feel army ปากกานี่เขาไปลุ้นวินเทจแบบนี้กันค่ะรุ่นเนี้ย ที่ปล่อยกันตัวละ500-600แบบเนี้ยเลย1212จะลุ้นงานวินเทจแบบเนี้ยมีติดไป แล้วแต่ลูกนะนี่แบรนด์ด้วย ลูกค้าแบรนด์ด้วย ต่ออีกไม่รู้มีออกเพิ่มเปล่าแวะดูก่อนแอบส่องก่อนแอดพลอยพอถ้าเจองานวินเทจอย่างเงี้ยค่ะพี่ไปต่อได้เลย ไปต่อได้เลยมีพวกขนแกะนะนิ่มๆนิ่มๆอุ้ย โพลิสเตอร์ค่ะ ลูกค้าหลักๆมันจะไปทางผ้าล่มเนี่ยเห็นปะ แม่สวยนี่เนี่ย crop ผู้หญิงตัวสั้นราคายกลูกแค่ 2,900 ค่ะ ใช่ถูกต้องโคตรถูก ลูกค้า รวมทุกอย่างเลยนะเนี่ยผ้าล่มบุขน 2,900 ค่ะลูกนี้
เอิร์ธครับ
แบรนด์เอิร์ธค่ะปาก้าพี่แจ็คเก็ต cotton เช็คราคาได้เลย KR ถ้าเป็นสไตล์นี้เยอะๆล้วนๆ KR 206 CT ลูกละ 4,000 กว่าบาท ลูก 2,900 จบไหมพอลูก 2,900 แม่งออกทุกอย่าง ออกทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการอ่ะ <laughs> มันออกทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการในงานกันหนาวอ่ะพี่รวมเลยค่ะเนี่ย feel เนี้ย ลูกค้า สวยไหม นี่ฉ่ำมงลงมากอ่ะดูแจ็คยีนต่อ ยีนบุขนอุ้ยแต่ก่อนนี้มาใครมาทันรุ่น W04 มั่งนานแล้วพี่นานมากเป็นงานกระสอบแจ็คเก็ตยีนแบบเนี้ยแจ็คเก็ตยีนกันหนาวแบบเนี้ยพี่ เนี่ยอย่างเงี้ย แจ็คเก็ตยีนกันหนาวแบบเนี้ยล้วนๆเลยนานมาก โอ้โห fur เนี่ยงานแจ็คเก็ตชามัวนะคะ งานแจ็คเก็ตชามัวหนังกลับแบบนี้บุ fur รวมหมดเลยค่ะพี่ในราคา 2,900 นะ 2,900 ไม่ใช่ว่างานแย่งานเสียใดๆนะแม่มันเป็นงานรวมไง พอเป็นงานรวมปุ๊บคือ กันหนาวใช่ไหมอัดก้อนกันหนาวใช่ไหมอัดก้อนแบรนด์มีไหมอะไรใส่หมดเลยลูกค้าแต่ถ้าพี่สาวเริ่มแบบว่าอยากแตกเป็นงาน
เอิร์ธครับ
เสื้อหนัง เสื้อกันหนาวผ้าล่มเสื้อชามัวปุ๊บราคาเขาจะยิ่งโดดพี่แล้วเขาคิด step ง่ายๆแค่นี้เลยโรงงาน นะคะ
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้ค่ะ เนี่ย โคเอ็น parka พี่ เนี่ย cotton parka แบบเนี้ย feel ทหาร army แบบเนี้ยแม่ ตัวเป็นร้อยนะแม่หลายปล่อยกันตัวเป็นร้อยพี่นัชยารับรีวิวรหัส CF
30ค่ะ
พอพาน30ค่ะพี่นัชยารับลูกรีวิวพิมพ์ พอพาน30ได้เลย นะคะพิมพ์รหัสพอพาน30ได้เลยค่ะพี่ แม่ไปดูดีๆนะบางทีมันมีพวกเสื้อโค้ท big logo เยอะมาก รหัสเนี้ย
รีวิวขายแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีเหมือนกันพอหน้าหนาวอ่ะพี่หน้าหนาวอ่ะตัวเนี้ยออกเลยทีละ10-20 ลูก มันถูกแม่เอาไปลงตลาดตัวละ100นะเวลาหนาวอ่ะหน้าหนาวอ่ะพี่เอาไปลงตลาดได้เลยตัวละ100พี่ขา เนี่ย งานขนแกะอีกแล้วเห็นปะเนี่ย พี่ขาแจ็คเก็ตขนแกะ
อันนี้เป็นงานหนัง
เนี่ยงานหนังเห็นปะ100 กิโลนะพี่100 กิโลนะ มันจะมีพวกงานบุนิดนึงหนูต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นงานกันหนาวจริงๆนะพี่นะกันหนาว ใครอยากได้รุ่นบางย่อมกว่านี้ไปผ้าล่มกันหนาวสวยเหมือนกัน โอ้โห นี่ แกซาร่าแมนพี่ซาร่าแมนค่ะ เนี่ยลูกค้าอยากได้10 ลูก20 ลูกทักมาเลยนะคะอันนี้ล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะลูกค้า
เอิร์ธครับ
แบรนด์เอิร์ธค่ะเป็นแบบแนววูวูนิดนึงนะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะป้ายสวยมาก เอา
แชมเปี้ยนครับ
พวกเก็บเร็วมาก <laughs> นี่เห็นปะ big logo พี่ เสื้อโค้ท เสื้อโค้ทแบบ big logo มีออกทุกลูกจริงๆ เปิดเยอะมากตัวเนี้ยพลอยขายมาแบบสูสีกับตัว 902 เลยนะสูสีกับตัว 902 เลยพี่ ต้องมีอุ้ยแชมเปี้ยนต้องมี
แชมเปี้ยนครับ
big logo ออก ต้องมี งานวินเทจเหมือนเมื่อกี้ไอ้สีน้ำเงินตอนต้นคลิปอะต้องมีวินเทจออกมี big logo ออก แนวปาก้าปาก้า army army เนี่ยเห็นปะคู่กันเลย feel ปาก้า army แบบเนี้ยค่ะพี่
พี่น้ำขี่มาจาก
เนี่ยอย่างเงี้ยมีออกแล้วปกติอะลูกอย่างเงี้ยล้วนๆอะ4,000 5,000 แม่ ประมาณกี่ตัว120ถึง150ตัวค่ะพี่ นะคะ ประมาณ100กว่าตัวแม่เนี่ยเห็นปะ feel outdoor พวกงานเดินป่าแบบเนี้ย ลูกเป็นหมื่นนะพี่แจ็คเก็ตเดินป่าแล้วรุ่นเนี้ยมันจบเลย ลูกค้าถึงชอบมาก ราคามันแค่2,900เอาไปลุ้นงานหัวงานแบรนด์ขึ้นราคาหนึ่งก็ได้ ธรรมดาก็ขาย100เดียวราคาเดียวทั้งร้านอย่างเงี้ยค่ะพี่ได้เลย ได้เลยนะได้เลย มีหลุดเคยเปิดแล้วเจอขนเป็ดหลายตัวก็มี หนึ่งลูกแค่2,900ค่ะ ประมาณ120ถึง105นะที่เคยคุยที่เคยนับกันไว้นานแล้วนานแล้วแม่ นะแล้ววันนั้นอ่ะคือโค้ทเยอะมากเสื้อโค้ทตัวยาวเยอะมากยังได้ประมาณ100กว่าเลยพี่ นะคะ ค่อนข้างเยอะลูกนี้เฉลี่ยเสื้อกันหนาว20-30 บาท ไปตัวละ100ได้เลยลูกค้า หนาวมาเอานะ ลูกค้าเล็ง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 ได้ เล็ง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 ได้แม่ งานสวย ใด ๆ คือผ้าสะอาดมาก เขาแค่มันไม่ใช่งานที่ แบบ fix เป็นผ้าโล่ง fix เป็นผ้า cotton อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พอมันเป็นงานรวมราคามันมาถูก ราคามันมาถูกหนูก็ขายได้ถูกพี่ ไม่ใช่ว่างานแย่หรืออะไรนะ ไม่ใช่ว่างานแย่หรืออะไรเลยจ้ะแม่ ลองเปิดดู ลองเปิดดูลูกค้า อยากให้เอาไปลอง อยากให้เอาไปลอง ปีเนี้ย หนาวไว มีติดไว้ ไวก็ดีได้ขายก่อนลูกค้า
อะไร ไม่เกิดหรอก
เกิด
อุ้ย เกิด <laughs> สวยอ่ะ น่ารักตัวข้างหลังอ่ะแป๊บหนึ่ง มาช่วยข้างหลังก่อนข้างหลังนี่สกรีนยันข้างล่างเลย นี่โอ้โห น่ารักอ่ะ เนี่ย แม่เสื้อโค้ทอันนี้ต้องอาจจะไปงานติดลบนิดนึงนะ
เดี๋ยวว่าครับ Converse ครับ
เอ้ย Converse ค่ะ เป็นลูกฟูกแม่ ไซส์โคตรใหญ่ โอ้โห ผ้าโคตรดีลูกฟูกแจ็คเก็ตลูกฟูกหายาก ตอนนี้หนูมีแต่สูทลูกฟูก สามแถบมาแล้วอาดิดาสจ้า นี่ 2,900 พี่ค่ะใครอยากได้ลูกใหม่ไปเอาเลยนะ มาเอาเลยรหัส CF ลูกใหม่อะไรนะลืมพอพาน33ลูกค้า พอพาน33ค่ะนี่ แจ็คเก็ตผ้าวูออกทุกเนื้อผ้าเลยนะเห็นปะรวมเลยพี่ cotton ผ้าล่มนะคะงานผ้าวู feel เดินป่า โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยเสื้อโค้ทแต่ไม่ออกกันฝนนะลูกค้าถ้าใครอยากได้แนวแบบว่าใส่กันฝนน่ะจะมีตัวผ้าล่ม1207 KWE 1207 มันจะเป็นผ้าล่มบางปนพวกกันฝนไนล่อนพวกนี้นะคะ โอ้ยดูดิ สวยมาก 2,900 ค่ะ พอพาน33ลูกค้า พอพาน33
หนักมาก
มีใครอยากได้งานกระโปรง
เร็ว
100ตัวไหมลูกค้า มีใครอยากได้งานกระโปรง100ตัวไหมงานเซ็ตกระโปรง100ตัวพี่800เซ็ตละ800มี